ครับเรามาต่อ EP 2 นะครับ EP เมื่อสักครู่ก็ได้พาดูรดน้ำดูแล้วว่าต้องรดยังไงกี่วันกี่วัน ตอนนี้ EP นี้เราจะว่าด้วยเรื่องอะไรอาจารย์พิมพ์
เมื่อกี้เนาะสืบเนื่องจากที่ครูพีถามนะคะว่าแคคตัสแต่ละชนิดรดน้ำเหมือนกันไหม ถ้าเรา มันมีปัจจัยอยู่3อย่างค่ะ มีปัจจัยอยู่3อย่าง ถ้าเกิดต้องการเนี่ยวิธีการรดน้ำรดเหมือนกันรดให้ชุ่มเหมือนกันนะคะ ที่จะแตกต่างก็คือ ระยะเวลารดน้ำค่ะ
อ๋อ ระยะเวลาหมายถึงว่านานครั้ง
ถ้าเป็น ใช่ใช่ใช่ ถ้าเป็นยิมโนคาเลเซียมนะคะ ยิมโนคาเลเซียมอาคูพีแพนไปดูยิมโนคาเลเซียมดิคะ
อันไหน
นั่นน่ะที่เป็นด่าง
อ๋อ ยิมโนพวกนี้ใช่ไหม
ๆใช่ด่างก็มีค่ะเขียวก็มีอันนี้ยิมโน
อันนี้ด่าง
เนี่ยเขาต้องการน้ำเยอะค่ะ
อันนี้ออกเขียว พวกนี้ ต้องการน้ำเยอะ
3-5 วัน 5-7 วันก็ลดได้ค่ะ
5-7 วัน
ถ้าเราใช้ดินโปร่ง
ดินโปร่ง
ใช่ค่ะ
ระยะเวลารดน้ำสมมุติว่าครั้
5-7 วัน
งนี้กี่นาทีกับอันโน้นเท่ากันไหม
อ๋อให้ลดให้ชุ่มเหมือนกันเลยค่ะให้น้ำไหลผ่านก้นออกไปก้นกระถาง
อ๋อ แต่ความถี่ความห่างของระยะการให้น้ำใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อันนี้ยิมโนเนี่ยกี่วันครั้งนะครับ
5-7 วันก็ได้
5-7 แล้วที
ถ้าหน้าแล้ง่
อาจารย์พิมพ์อยู่ อันนี้
อันนี้จะเป็น อะไรคะโลบิเวียและอิชินอปซิสค่ะ7วันครั้งค่ะ
โลบีเวีย 7 วันครั้ง
ใช่อันนี้ดอก
ส่วนยิมโนต้องการน้ำเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณ5วัน
ใช่แล้วส่วนอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวนายได้ไปทางโน้น
ซูมดูว่าไม่รู้ว่ารถถึงกระถางไหน
ส่วนอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เอสโซแอสซิเลียสเอสโซค่ะ
เอสโตเอพิเลียสเอสโต
เอสโซวีเอสโซสโนมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
สวยมากเลย กี่วันครั้งครับ
อันนี้ไม่มีหนามดีมากชอบอันนี้ก็7-10 วันค่ะ
7-10
ถ้าหน้าฝนก็จะประมาณ10-15 วันลดได้
อ๋อ
ค่ะ
สรุปว่าที่ด่างต้องการน้ำเยอะกว่าเขา ความถี่
ไม่เชิงว่าด่างก็คือยิมโนอ่ะ
ยิมโนอ่ะ
เขาเป็นยิมโนคาเลเซียมเขาต้องการน้ำเยอะๆแล้วก็ดินแบบไม่ต้องโปร่งมากก็ได้ค่ะถ้าดินโปร่งมากถ้ายิมโนด่างอ่ะเขาจะเหี่ยวค่ะเขาจะแบบไม่อ้วนไม่สมบูรณ์ส่วนตัวเนี้ยค่ะความชื้นไม่ต้องเยอะเขาชอบ ดินแห้งๆโปร่งๆค่ะ
นี่ผมสงสัยไอ้ตุ่มๆนี่คืออะไร
ไหนคะ
นี่
<laughs> อันนี้ฝักค่ะ
ฝักอ๋อผสมแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูวิธีการผสมก็ ไปดูที่ช่องพิมพ์ระดา365นะครับอาจารย์พิมพ์เขาจะ
แล้ว ค่ะ
สอนวิธีการดูแลการปลูกการเก็บเมล็ดการ
ใช่ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่ผสมเกสร
ผสมเกสรค่ะ
อ๋อนั่นแหละครับไปดูได้
คือพี่เมื่อกี้เราบอกว่าความแตกต่างก็คือลดเหมือนกันถูกไหม
ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ในการลด3อย่าง
ครับ
นะคะ แล้วก็บอกว่าระยะเวลาการลด ค่ะ
อืม
ระยะเวลาการลดก็คือห่างกันเท่าไหร่ไปแล้วเนาะ
ครับ 5 วันบ้าง7 วันบ้าง
ค่ะ ทีนี้มาต่อกันอีกเรื่องถึงปัจจัยที่ว่าจะทำให้เราดูแลแคคตัสนะคะ
ครับ
แคคตัสเนี่ยต่างกันอย่างไรกับแคคตัสหรือว่าหลายๆคนเรียกว่ากระบองเพชรนะคะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแสงค่ะ
แสง
ใช่
แสงแดด
ว่าเขาชอบแสงแค่ไหน ค่ะ
อ๋อนี่ถึงทำโรงเรือนแบบนี้เนาะ
ใช่ นู่นดูส่องนะคะ
นี่โรงเรือนแบบปิดเลยหลัง
ใช่
คาแบบเป็นหลังคาจริง
แล้วก็กรองแสงต่างกันค่ะครูพีเห็นไหมคะ
ๆอ๋ออันนี้เป็นหลังคาที่ไม่ใช่เอามาทำบ้านทำอะไรหลังคาพิเศษสำหรับโรงเรือนโดยเฉพาะเลย
ใช่ ครูพีคะ ขอรบกวนครูพีหยุดคลิปแป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวเราต่อเลยนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแสงกันใช่ไหมคะ ยิมโนคาเลเซียม แสง เขาไม่ชอบ 100% ค่ะ แคคตัสทุกชนิดน่ะจริงๆแล้วอ่ะแดดร้อยฝนร้อยบางอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าผิวเขาจะไม่สวย ถ้ายิมโนคาเลเซียมต้องการให้ผิวสวยเขียวแล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ ยิมโนที่ว่าเป็นด่าง
ครับ
นี่ครูพีที่เป็นด่าง
โน่นโน่นโน่น
ยิมโนนั่นนะคะ ด่างแล้วก็เขียวๆที่มีหนามอ่ะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะครูพี พวกนี้นะคะ
เดินไปโน่นเลยได้ไหม
ไม่ต้อง เนี่ยค่ะ พวกนี้ยิมโนคาเลเซียมนะคะ
อ๋อ
พวกนี้เขาจะชอบ
ครับครับ แดดเยอะ
แดด แต่ว่า ต้องกรองผ่านการกรองแสงค่ะ คือไม่แดดร้อย สักประมาณ 50-60% กรองแสงไว้นะคะ ใช้สแลน แล้วผิวเขาจะสวย สีเขาจะสวยค่ะ แล้วก็จะอวบท้วนสมบูรณ์ รดน้ำเยอะๆ โอเค พวกนี้ต้องกรองแสงเนาะ
เดี๋ยวอธิบายคำว่าแดดร้อยฝนร้อยหรือต้องกรองแสงคำว่าแดดร้อยก็คือ
ก็แดดร้อยฝนร้อย เอาไปไว้ข้างนอกเลยค่ะ
ข้างนอกเลย
ใช่
คำว่ากรองแสงคืออยู่ในโรงเรือนนี่คืออันนี้คือกรองแสงแล้ว
นะคะ ใช่
กรองแสงแล้วนี่ครับ
ส่วนถ้าตรงนี้ค่ะครูพีตรงนี้นะคะ
อ่า
ตรงเนี้ย ถ้าเราใช้กระเบื้องใสเลย ที่แบบว่าไม่มีพรางแสงเนี่ย เวลาเขาส่งกระทบลงมาเนี่ย ตรงๆ ผิวเขาอาจจะไม่สวย ถ้าเป็นยิมโนและก็เอสโตพวกนี้ค่ะ
อืม
ผิวเขาจะไม่ค่อยสวย
เอาครับ แต่อย่างนี้สวยเพราะว่ากรองแสงใช่ไหม
ก็ กรองแสงค่ะ เขากรองแสงหน่อยแล้วก็ แต่ว่า ฝนเราบังฝนอยู่แล้ว พวกนี้จะชอบค่ะครูพี
ครับ
แมมค่ะ
คราวนี้เขาเรียกแมมอะไรนะ ไอชิชินกซิดอะไรนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
<laughs> คนไม่มีขว
แมมมีแต่ขอนี่
อ๋อแมมแมม
แมม แมม แมมขนนก
แมมขนนก
ค่ะ อันนี้แมมขนนกเหลือง
นี่แมมขนนกเหลืองครับ
ใช่ แมมนกคู่
แมมนกฮูกครับ
อือฮึเนี่ยค่ะ
อันนี้แมมนกฮูกครับ
แมมนกคู่ ค่ะ แมมขนแมว ค่ะ
แมมขนแมว
อันนี้ยังเหลือแต่กระถางน้อยๆและ
แมมขนแมว
พวกแมมทั้งหลายค่ะ อันนี้จะเป็น พวกเนี้ยค่ะ พวกที่มีดอกเยอะๆอะดอกแล้วก็มีหนามๆเนี่ย นี่แมมขนนกเหลือง เขาจะชอบแดดเยอะๆค่ะ แดดแรงเท่าไรยิ่งดีค่ะ แต่ว่าอยู่ในโรงเรือนก็ไม่ต้องพรางสแลนละ อย่าไว้ตรงจุดนั้นเลย เอาไว้กลางโรงเรือนได้เลยที่เราไม่มีจุดกรองแสงอะค่ะ
อ๋อถึงว่าเราอย่างโรงเรือนเนี่ยการตั้งโต๊ะเนี่ยแต่ละชนิด
เอาไว้ตรงกลาง
เราก็ต้องมันต้องจัดที่ให้เขาไม่ใช่ว่าจะวางตรงไหนก็ได้เนาะ
ใช่
โอเคโอเค
ยิมโน
ยิมโน
อันนี้เหมือนบางคนเขาบอกเป็นยิมโนจันบินหรืออะไรอะค่ะ
นี่ที่ผมสังเกตดูอาจารย์พิมพ์ ตรงนี้หลังคาเนี่ยเรามองชิดเลยนะแต่ว่ามันมีบางส่วนที่มันเป็นเห็นหลังคาแล้วก็มีบางส่วนที่เห็นเป็นสแลมนี่ก็เอาลงมาถัดเป็นอีกชั้นหนึ่งของหลังคา
ค่ะ
ที่พูดเมื่อกี้นี้เนาะ
ใช
อ๋อโอเค่โอเค
ทีนี้มาดูเอสโตค่ะ
อันนี้เอสโต
เอสโตเขาก็ชอบแดดแรงๆค่ะ
แดดแรง
เราก็เอามาเลยเอามาไว้ตรงส่วนที่แบบพรางนิดๆมั่งแล้วก็ไม่พราง
ๆอ๋อเข้าใจแล้ว
ถ้าต้นใหญ่แล้วก็มีแบบ dot ขาวๆเนี่ย เป็นซูเปอร์เนาะ dot super แล้วมีรี
อันนี้ที่เรา ผสมเกสรแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ติดเนี่ย อาจจะไม่ติด
นี่อันนี้ไม่อาจจะไม่ติดแต่อย่างนี้ติด
อันนี้ติด นะคะ
นี่ถามหน่อยครับแค่นี้ เมล็ดมันเยอะไหม
อันนี้มันยังไม่สุดนะคะครูพี ม
อ๋อั
นยังโตได้อีก
โตได้อีกเนาะ
ใช่ ถ้าแค่นี้แล้วสุดหมายถึงว่ามันเหลืองแล้ว พอที่จะเก็บได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ประมาณสัก20-30เมล็ด แต่อันใหญ่เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ค่อยๆแพนมาค่ะ
นี่
ถ้าอันใหญ่นี่น่าจะ50กว่าเมล็ดค่ะ
โอ้
ต่อหนึ่งต้น
เมล็ดชุดนี้เป็นเมล็ดเล็กๆหรือว่าใหญ่มันจะมีแบบอะไรนะที่
ใหญ่ใหญ่กว่าเขา
อ๋อชุดนี้เป็นเมล็ดจะใหญ่กว่าเขา
ใหญ่กว่าทุกพันธุ์ค่ะ
โอเค
ล้างง่ายค่ะเนี่ย
ล้างง่ายไอ้อะไรนะที่เขาตักเป็นช้อนและกะเอาเพราะว่านับไม่ไหวนะ
และยิมโนค่ะ
โอเคยิมโน
ทีนี้อ่ะต่อแล้วเนาะ อันเนี้ยค่ะ ยิมโนเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นดอทเงี้ย เขียวไปเลยนะคะ แล้วก็คือไม่ได้ด่างอะต้องพูดอย่างนี้ ไม่ได้ด่าง
เขียวก็คืออย่างนี้เขียวเลยถ้าอย่างนี้คือเขียวด่าง
ใช่ค่ะค่ะไม่ได้ด่าง ไม่ด่าง แต่ด่างอยู่ข้างหลังครูพีนู่นค่ะ
อ๋อ อยู่ข้างหลังโอเคโอเค
นู่นน่ะด่างสีเหลือง ด่างแดง ด่างเหลือง แดงแดง
เดี๋ยวขอดูด่างเหลืองด่างแดงก็คืออันนี้
ถ้าด่างเนี่ยยังไงต้องพรางแสงค่ะ ถ้าไม่พรางก็คือเอามาไว้ตรงจุดที่ไม่มีสแลนพรางเนี่ย เขาจะไหม้ค่ะ แล้วก็เหี่ยวได้
พรางแสงคืออย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่ครับมีสแลมสแลมนี่ไม่ใช่ไม่มีหลังคาอยู่ข้างบนนะครับหลังคาจะอยู่ข้างบนส่วนสแลมนี่เป็นชั้นที่สอง ถัดมาจากหลังคา พรางแสงให้เขานี่ครับ
เอาไว้ในโรงเรือนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไว้ตรงแดดอะค่ะ เขาจะเหี่ยวแล้วก็จะไหม้ค่ะ
อันนั้นก็คือคำว่าแดดร้อยเนาะ
ใช่
แดดร้อย
ต้องพรางแสงค่ะ
โอเคครับ
ผิวจะสวยแล้วก็สีจะสวย เอาไว้ข้างล่างผิวสวยค่ะเอาไว้ข้างล่างชั้นล่างอะผิวสวยแต่ว่าเสี่ยงที่จะเน่าง่าย
อ๋อนี่ เขามี เพราะว่าแสงไม่ถึงหรือว่ายังไง
แสงอาจจะแสงไม่พอแล้วเราลดถี่ไปอะไรลดน้ำถี่ไปไง
นี่ผมสงสัยไอ้ตะปุตะปิน้อยๆนี่มันคือที่อาจารย์เพาะไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
เพาะ
นู่นครูพีช
แล้วเตรียมก็จะแยกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับ
อันนั้นน่ะแยกไปบางส่วนแล้วค่ะ อันนั้นแยกไปบางส่วนเพื่อให้มันบาง อันนี้
เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แยกเนาะ
ยิมโนด่างค่ะใช่
อันนี้ยิมโนด่างครับท่านผู้ชมครับ
ของสวนเนี่ยเมล็ดที่สวนนี่แหละค่ะ
เมล็ดนี่ก็เป็นผลผลิตที่สวนเราเองนะครับเพาะเมล็ด ตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็ผลิตเองได้แล้วนะครับเราเพาะเมล็ดเราอะไรเองได้แล้ว
อือฮึ จะโละ จะโละขายจะแบ่ง
มี กำลังจะถามพอดีเลยมี FC หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์ขายไหม
ขายค่ะขายทั้งเมล็ดแล้วก็ขายทั้ง ต้น เขาอันไหนที่แบบว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเราผลิตเนี่ยอย่างต้นสวยๆต้นเนี้ยผลิตได้เงี้ยเนาะ
อ๋อ
แม่พันธุ์เนี่ยมันเว้าเห็นไหมคะ
ขายก็ขายราคากันเองเนาะ
ไอ้อย่างเงี้ยไม่ขาย <laughs> เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
<laughs> เพราะว่าก็เราคัดต้นที่สวยเราจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนาะ
อย่างเงี้ยไม่ขายยังไม่ขายยังไม่ปล่อย ใช่ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ขายเนี่ยแบนๆเนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ขายไม่ขายไอ้ที่ถ้าขายก็คือ ต้นธรรมดา ธรรมดาก็คือ
ต้นที่เหมือนก็เหมือนไอ้
นูดำ นูดเป็นสีนู
ที่เหมือนเขามีทั่วไป
ใช่ จะแบ่งออกค่ะก็คือไอ้ มันจะเราเอาไว้คือดอกสวยดอกนิ่งดอกสีชมพูเงี้ยค่ะสีพีชสีโอรส
อันนี้ก็ยังมีดอกให้เห็นอยู่เนาะขนาดมืดกลางคืนแล้ว
ใช่ อันนี้ก็สวยเว้า
โอเค เนี่ยผมสงสัยอันนี้ชอบมากเลยเขาเรียกอะไร
ไหน
นี่ทำไมลูกทำไมเยอะแล้วก็ดอกเยอะจังเลย
อันนี้แมมค่ะ
แมม
เหมือนแมมฮุยหรือแมม
เราต้องแยกไหม
แยกก็ได้ค่ะแต่ว่าเขาเป็นฟอร์มกอเอาไว้ในกออีกแล้ว
อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ฟอร์มอะไรนะเขาเรียกว่าฟอร์มกอ
ฟอร์มกอ
นี่ครับกระถางเขาจะโตตามกระถางเนาะ
ใช่อันถางกระถางนี้น่าจะเป็น10 นิ้วค่ะ
10 นิ้วราคาน่าจะสูงเหมือนกันนะเพราะว่าเยอะมากเลย คนซื้อไปก็ต้องไปแยกปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ
ถ้าแยกตอนนี้ต้องขยับกระถางแล้วค่ะเพราะว่าแน่นเดี๋ยวครูพีต้องช่วยกันค่ะ
ครับครับได้
เวลาเราเดี๋ยวนะคะครูพีเนี่ยดูอันนี้แป๊บนึง
อ่ะ
เวลาเราสมมุติว่าขยับกระถางอ่ะก็คือเราจะดูว่าข้างล่างๆถ้าเขาแน่นเกินไปเราอาจจะแบ่งนิดนึงแบ่งแบบ โซนเนี้ยแบ่งออกนิดหน่อยแต่ว่าเราก็จะยังคงฟอร์มกอแต่ว่าไม่แบ่งมากื
เหม อนเขาจะหนีบน้องอะเนาะหนีบให้ อันนี้ก็โตส่วนนั้นก็ยังเล็ก
น้อง
เหมือนน้องเขาพี่กับน้อง <laughs> แต่
ลูก
ลูกนะ
ค่ะ
อันนี้สวยมากเขาเรียกอะไรเนี่ย
แตกหนอ
สวยจริงๆ
อันนี้ดอกม่วง
ดอกม่วง
เดี๋ยวนะสั่งอำเข้ามาจากจีนนะคะ
อ๋อนี่เป็นของนำเข้าเนาะ
ใช่
ของนำเข้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ คือเห็นว่าสวยดีก็เลยเอามาหลาย
ทั้งหมดนี่ก็มีทั้งที่เราซื้อมา
ถังทอง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ที่ถ่ายแล้วถังทอง
นี่ถังทองตอนรดน้ำเนี่ยยังไม่ได้ถามชื่อเลย
อันนี้ถังทองค่ะ
นี่ถังทองมีน้องถังทองครับน้องถังทอง
นี่
อันนี้เราซื้อที่เราซื้อมาใช้อันนั้นปะ
ใช่ค่ะอันแรกๆอันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วเขาทุกที
โอ้
ไม่ยอมเปลี่ยนสักทีอันนี้ก็สวยค่ะ
นี่เดี๋ยวแพนไปนี่ โอ้ยนี้เขามี
อันนี้เรื่องง่ายค่ะ
ลูกพี่ใหญ่นะเนี่ย
ดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือนครับท่านผู้ชม
เต็มกระถางแล้ว
ดาวล้อมเดือน
จะบอกว่าอันแรกคือเอาอันนี้มาค่ะ
โอ้ยนี่
ปีแรกที่เราเอาอันนี้มาแล้วก็แยกมาเป็นกระถางนี้ค่ะ
อ๋อ
แยกมาเป็นกระถางนี้ค่ะแล้วก็เป็นกระถางนี้
คือ เขาจะโตก็อยู่ที่กระถางถ้ากระถางโตกระถางใหญ่ก็โตเนาะ
เนี่ยแน่นแล้วค่ะใช่พวกพี่เดี๋ยวมันจะ
โอเคโอเค
ไม่เห็นไหมเนี่ยแยกก็ได้แต่ว่า ถ้า เราเด็ดแล้วมันจะไม่สวย มันจะเป็นแผล
นี่ครับท่านผู้ชมครับอาจารย์พิมพ์หันหน้ามาทางนี้แป๊บหนึ่ง วันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ แคคตัสก็ขอบคุณอาจารย์พิมพ์ฝาก FC หน่อยหนึ่งว่าขายไหมหรือยังไงใครจะมาดูอะไรยังไงมาได้ไหมอะไรยังไง
ขายอยู่ค่ะ
ขายอยู่ค่ะ พูดสั้นๆว่าขายอยู่ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าจะแบ่งเมล็ดขายแล้วก็แบ่งต้นขายเหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคขอบคุณนะครับทักทาย
ค่ะ
FC ขอบคุณ FC
ถ้าอยากได้ก็ทักเฟซพิมรดานนทภาค่ะหรือว่า มาที่สวนเลยก็ได้แต่ต้องนัดเวลาก่อน
โอเคครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณมากค่ะ
EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมที่จะอยากจะเข้ามาดูมาชมนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับหรืออยากจะติดต่อซื้อนะครับก็ติดต่อผ่าน ช่องทางนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อที่ พิมรดา365ครับท่านผู้ชมครับโอเคครับขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับผม
น่าจะเป็นโทรศัพท์พี่อะโทรศัพท์น้องไม่ได้มาวางตรงนี้